ลูกหลานท่านบูชาคุณสง่างาม
การประกาศคุณบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์
บูชาจะปูชนียานังนี้
ในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์
ในมงคลชีวิตข้อที่
พระมงคลเทพมุนี
3 บูชาผู้ควรบูชาสืบทอดตาม
สด จนทสโร พระผู้ปราบมาร
ปฏิบัติตามงามจรด
อนุสรณ์สถาน
ทั้งกายใจ
7 แห่งปีที่ 12 ดำเนินด้วยความปลาบปลื้ม
ท่านรักเราทั้งภพนี้ ทั้งภพหน้า
มาถึงวันแห่งการฉลองชัย
คนวิชามีประสาท
วันที่ 31 มกราคม
สุดปากสายนิ่งๆมองตรงมานะครับ
พุทธศักราช 2567 น้อมใจรำลึกถึงมหาปูชนียาจารย์
ยิ้มใส่วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ให้ลูกหลานรู้เห็นแจ้ง
ด้วยจิตที่เลื่อมใส มายังผืนแผ่นดินที่สืบสานปณิธานของท่าน อนุสรณ์สถานลำดับที่ 7 วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สถานที่ขยายวิชาธรรมกาย นำความรู้แจ้งแห่งธรรม แผ่ขยายไปสู่ใจชาวโลก โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวท่านประธานสงฆ์
ส วาคา โต
ได้น้อมถวายมาลัยสักการะ พระบรมสารีริกธาตุ และพระมงคลเทพมุนี สด จนทสโร พระผู้ปราบมาร และได้รับเกียรติจากคุณอภิสราเกตอิน
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
นายอำเภอคลองหลวง ได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะ
ขอน้อมดวงใจ
หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ถวายการบูชา
ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์
เนื่องในสิริมงคลสมัย
ก็ได้นำคณะพระธรรมยาตรา พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน
อันพระพุทธศาสนา
อธิษฐานจิต เพื่อน้อมถวายพระพรชัยมงคล
ได้สืบทอดยาวนานมา
และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
กว่า 2,600 ปี
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ณแผ่นดินอันเป็นสิริมงคลแห่งนี
พร้อมด้วย พระบรมวง้ศานุวงศ์ทุกพระองค์ ก่อนที่จะได้นำกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ และผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พร้อมใจกันจุดประทีปโคมเอกเป็นปฐมฤกษ์ ส่วนคณะพระธรรมยาตราและพุทธศาสนิกชน ก็ได้ประคองดวงใจ จุดต่อความสว่างไสว เชื่อมต่อดวงใจที่ใสสว่าง ไปยังประทีปแห่งธรรม ที่สื่อถึงเมตตาธรรม อันไม่มีประมาณของมหาปูชนียาจารย์ ที่ต้องการเผยแผ่วิชาธรรมกาย ให้กว้างไกลไปทั่วโลก และวันนี้คือวันแห่งประวัติศาสตร์ ที่ต้องจดจารึกไว้ในพระพุทธศาสนา เป็นวันแห่งชัยชนะของยอดนักสร้างบารมีทุกรูป ที่ตั้งใจสานภารกิจพระพุทธศาสนาอย่างมุ่งมั่น ทุ่มชีวิตจิตใจ สืบสานเส้นทางของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้ดำรงเป็นแสงสว่าง เป็นแสงส่องทางนำชาวโลกไปสู่การรู้แจ้ง สู่ความจริงอันเที่ยงแท้สูงสุดของชีวิต และในโอกาสนี้ได้เปิดไฟล์นั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย โดยหลวงพ่อท่านได้นำลูกๆประมวลบุญที่ทำกันมาตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายของโครงการธรรมยาตราปีที่ 12 ซึ่งหลวงพ่อให้ลูกๆนึกถึงบุญและพาทำว่าทำตัวทำจิตอย่างไรถึงจะได้บุญมากที่สุด พร้อมทั้งบอกอานิสงส์ของบุญที่เราจะได้ในโครงการธรรมยาตรา จากนั้นท่านได้กล่าวว่า วันนี้เป็นวันแห่งมหาปิติที่ลูกๆกองพันเนื้อนาบุญ ได้บรรลุผลสำเร็จในภารกิจธรรมยาตรา บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมารในอนุสรณ์สถานทั้ง7แห่ง วันแห่งชัยชนะ ชิตังเม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ
หลวงพ่อรู้สึกปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่ง
ธุรกิจการงาน
ขอแสดงความยินดีต้อนรับกองพันเนื้อนาบุญทุกรูป
บ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน
ตลอดจนลูกๆทุกฝ่าย
เรื่องครอบครัว
ทุกแผนก ทุกภาคส่วน
หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ
ที่ได้เสียสละมารับบุญนี้กันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง
ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง
แล้วก็ทำกันอย่างสมบูรณ์แบบ ควรแก่การยกย่องสรรเสริญ
ให้ใจเกลี้ยงใจ
ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไรก็ตาม
ใสๆ
ก็ได้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ใจสบายสบาย
ตลอดระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมา ลูกๆกองพันเนื้อนาบุญ
ใช้เวลา1 หรือ 2 นาที
ก็ได้ตั้งใจ ฝึกตน
ในการปรับใจนี้นะจ๊ะ
ทนหิว บำเพ็ญตบะเป็นพระแท้
ว่าเราได้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วจริงๆ
มุ่งทำภารกิจพระพุทธศาสนากันอย่างแข็งขัน ได้ร่วมกันพัฒนาวัดตางๆ
ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเล่ย
ตามเส้นทางพระผู้ปราบมาร
เพราะเราได้ทราบดีว่า
รวมทั้งลูกๆผู้มีบุญทุกท่าน
ทุกอย่าง
ได้ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี
เมื่อมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับ
สร้างบุญกันอย่างเบิกบาน เป็นที่รื่นเริงใจของมนุษย์และเทวดา
ดังนั้นใจเราจึงไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไป
แม้สาธุชนผู้มีบุญ
เรื่องอะไรต่างๆเหล่านั้น
ที่ได้มาร่วมกิจกรรมต่างๆ ก็พลอยมีความปลื้มปิติ
เมื่อ เราปรับกายสบาย
เบิกบานใจ มีความสุขใจ
ใจสบายแล้วนะลูก
แล้วก็ประทับใจกันไปตามๆกัน
จนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าเราพึงพอใจ
ยิ่งได้เห็นอากัปกิริยาที่สงบ
กับอารมณ์นี้
เสงี่ยมสง่างาม และข้อวัดปฏิบัติที่น่าเลื่อมใส
ใจสบายอย่างนี้
ของลูกๆกองพันเนื้อนาบุญทุกรูป
กายสบายอย่างนี้
เขาก็ยิ่งเพิ่มพูนศรัทธา
พอเราพึงพอใจแล้วเนี่ย
ทำให้อยากเข้าวัด ทำบุญ ปฏิบัติธรรมมากขึ้น
เราก็ค่อยๆรวมใจ
บางท่านที่ห่างวัดมานาน ก็เกิดแรงบันดาลใจที่จะสร้างความดี
อย่างนุ่ม
ช่วยกันพัฒนาวัด
ๆวืด
ฟังธรรมปฏิบัติธรรม
ลึกลงไปในกลางกาย
ทำให้เกิดกำลังใจที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
ศูนย์กลางกายฐานที่ 7ที่เราคุ้นเคย
รู้สึกรัก และหวงแหนพระพุทธศาสนาขึ้นมาอย่างจับใจ
อย่ อย่างง่ายๆอย่างสบาย
สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาที่กำลังจะเกิดขึ้นในยุคนี้
ใจแตะ เบาๆไปที่กลางท้องของเรา
เพราะภาพแห่งความดีของลูกๆทุกรูป ลูกๆทุกคน
ณตำแหน่งที่
ที่ได้เผยแผ่ออกไป มันเป็นภาพทัศนานุตริยะ
เหนือสะดือขึ้นมา 2นิ้วมือโดยประมาณ
คือการเห็นอันประเสริฐ
หรือตำแหน่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราสบาย
ที่หาดูได้ยากในโลกนี้ ทำให้เขาเกิดกุศลธรรมขึ้นในจิตใจ
ถ้าใจมาอยู่ตรงนี้แล้ว
และทำให้คนทั้งโลก
รู้สึกว่าเราสบายใจ
ได้รู้ว่า
กายก็สบายใจก็สบาย
พระพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิต
อยากอยู่อย่างนี้ไปนาน
อีกทั้ง ยังเป็นหลักใจของมวลมนุษยชาติทั้งหลาย
ๆมีความพึงพอใจ
ที่จะทำให้ทุกคนในโลก สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง
รักษาอารมณ์นี้ไว้ให้ดีนะลูกนะขอให้ประชาชนทุกคนทั่วโลก
ปลอดภัย แล้วก็มีชัยชนะ ถูกหลักวิชาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ได้อบรมพร่ำสอน
รอดพ้นและปลอดภัย
ทั้งนี้ก็ได้อาศัยจุดเริ่มต้นจากลูกๆกองพันเนื้อนาบุญทุกรูป
จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย
และลูกๆผู้มีบุญทุกคนทุกท่าน
และภยันตรายทั้งปวง
ที่ได้เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี ดังนั้น
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ลูกๆกองพันทั้งหลายเป็นต้นแบบที่ถูกหลักวิชาของชาวโลก และเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป จากนั้นหลวงพ่อทัตตชีโวได้นำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ แล้วภูชิตังเมก็ถูกจุดขึ้น เพื่อฉลองชัยแห่งความสำเร็จในภารกิจครั้งนี้
ก็ได้ชมนะคะภาพวิดีทัศน์ตั้งแต่เริ่มโครงการนะคะ ก็มีคณะสงฆ์นะคะหลายพันรูปที่ได้เดินธรรมยาตราไปในพื้นที่สำคัญต่างๆนะคะ ตามที่ได้มีการกำหนดไว้นะคะ แล้วในวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของโครงการธรรมยาตรา ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ 12 แล้วนะคะ ที่ได้ดำเนินโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็มีพุทธศาสนิกชนจาก หลายที่นะคะที่ได้มาร่วมงานในพื้นที่อำเภอคลองหลวงของเรานะคะ ในฐานะนายอำเภอคลองหลวงก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงของเรานะคะ เป็นศูนย์กลางแห่งหนึ่งของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยของเราค่ะ และก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ